สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนสายนะครับผม ก็ที่เก่าที่เดิมนะครับผม วันนี้พามาชมวิถีชีวิตนะครับผมของคนหาปลานะครับผม ถ้าหาแบบการภาษาอีสานเรียกว่าไหลมองนะครับผมก็ใช้ได้นะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวจะ อาจจะ ย้อนแสงหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนั่นแหละครับผมก็คือ สายอีสานก็คือไหลมองหรือลงตะข่ายนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผม ผมเดินถ่ายภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับผม นี่นะครับผม วิถีชีวิตของคนหนองหารนะครับผมก็จะ มีเรือนะครับผมเนาะ มีเรือเล็กมั่งเรือนำเที่ยวมั่งนะครับผม เรียกว่า ขอให้ซูมสุดๆแล้วนะครับผม กับวันที่มีแดดนะครับผมวันนี้แดดค่อนข้างจะแรงนะครับผม ก็ฝนก็ไม่ตกเหมือนกันครับผม 2-3 วันละ ฟังเสียงนกนะครับผม เดี๋ยว ขอ เก็บภาพรอบๆนะครับผม ก็จะมาดู พี่ท่าน เก็บกู้ มองนะครับผมนะครับผม เดี๋ยวเราชมทัศนียภาพรอบๆไปด้วยกันนะครับผมนี่ดูนกน้ำนะครับผม ภาพอาจจะไกลหน่อยนะครับผมนี่ครับผม วิถีของคนลุ่มหนองหารนะครับผมเนาะ ของคนที่อยู่บนสายน้ำ กับวิถีชีวิต แล้วก็วิถีแห่งความเป็นจริงครับผมกับสไตล์ของหนุ่มสกลคนหนองหารนะครับผม มาเก็บภาพทัศนียภาพนะครับผมบริเวณหนองหานนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่วงแดดออกฝนตกนะครับผม ฟังเสียงนกน้ำไปด้วยกันนะครับผม เสียงนกน้ำประกอบไปด้วยนะครับผมก็จะมีกรอีกสัก เป็นกรสไตล์ของผมนี่แหละครับผมนะ ฟังกันเพลินๆนะครับผม คนหนองหาร นั้นเป็นคนที่ใจสู้ ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ริมห้วยหนอง หาอยู่หากินไปตามครรลอง ไม่มีทองมีเงิน จะมากมาย มีความสุขอยู่แบบพอเพียง พอมีเงินได้เลี้ยง หาเลี้ยงได้ ชีวิตเรือลำน้อย ค่อยๆไป หาปูปลามาขาย จุนเจือครอบครัวเอ่ยครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับไลฟ์นี้ขอกล่าวคำว่าคลิปนี้สวัสดีครับ